คลิปเสียงนี้สำหรับอิริยาบถนอน ใช้เปิดในเวลาที่เราเตรียมตัวจะนอน นอนในท่าที่สบายที่พร้อมจะหลับไปกับเสียงนี้ นอนสบายสบายผ่อนคลายผ่อนคลาย ภายในเราอยู่กับจิตว่าง ตั้งมั่นอยู่กับจิตว่างอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายสบายสบาย และเห็นลมหายใจเคลื่อนเข้าเคลื่อนออก ไปด้วยพร้อมๆกัน หายใจเบาๆสบายๆ อยู่กับสภาวะสองฝั่งไปเรื่อยๆสบายๆผ่อนคลายผ่อนคลาย ถ้ามีความคิดเกิดขึ้น ไม่ต้องสนใจให้ค่ามัน มันมาแล้วก็ไป เกิดแล้วก็ดับตามธรรมชาติของมัน เราเพียงแต่ตั้งมั่นอยู่กับจิตว่าง และเห็นลมหายใจไปด้วยพร้อมๆกัน อยู่กับสภาวะสองฝั่งไปเรื่อยๆ สบายๆ ผ่อนคลายผ่อนคลาย ทิ้งลมหายใจ ไม่ต้องใส่ใจรับรู้ลมอีกแล้ว เทความรู้สึกทั้งหมดมาอยู่กับจิตว่าง 100% เต็ม ทิ้งลมหายใจไปเลย ไม่ต้องสนใจดูลมแล้ว เป็นสภาวะที่เรียกว่าทิ้งขันธ์ แต่เนื่องจากเรายังไม่ตาย เรายังเห็นลมหายใจอยู่ ไม่ต้องสนใจใส่ใจลมหายใจ ค่อยๆหรี่ลมหายใจให้เบาลง เบาลง ทำให้สบายๆ อย่าให้อึดอัดนะคะ อยู่กับจิตว่าง จิตบริสุทธิ์ของเราไปเรื่อยๆ สบายๆ เราจะเห็นจิตว่าง จิตบริสุทธิ์ เด่นดวงขึ้นมา รู้อยู่ ว่างอยู่ รู้อยู่ในความว่าง เป็นสภาพรู้ที่บริสุทธิ์ที่ไม่รู้อะไรเลย รู้อยู่ในความว่าง ว่าง เวิ้งว้าง ไร้ขอบเขต เราสามารถทรงตัวอยู่กับจิตว่าง รู้ที่บริสุทธิ์ได้อย่างโดดโดดเป็นเอกเทศ ไม่เกาะเกี่ยวกับอะไรเลย หลุดแยกส่วนเป็นอิสระออกมาจากขันธ์ เหตุที่จิตว่างสามารถทรงตัวอยู่ด้วยตนเองโดดโดดเช่นนี้ได้ เพราะจิตว่างที่ว่างจากตัวตน ว่างจากความคิดปรุงแต่ง แต่กลับเต็มไปด้วยสติ สมาธิ ปัญญาญาณ พร้อมรวมเป็นหนึ่ง ที่เรียกว่าจิตหนึ่ง เป็นมรรคสมังคีในขั้นโลกุตตรธรรม ที่เป็นสภาพรู้ที่บริสุทธิ์ สามารถอยู่ได้อย่างเป็นเอกเทศ ไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดเลย เปรียบเสมือนดาวเทียมที่ลอยอยู่กลางอากาศ ในสภาวะทิ้งขันธ์นี้ จิตสามารถหลุดเป็นอิสระจากขันธ์ พร้อมสลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน กลายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ขึ้นอยู่กับกำลังของสติ สมาธิ ปัญญาญาณของแต่ละท่านที่เพียรฝึกฝนมา รู้อยู่ ว่างอยู่ อยู่กับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ว่าง เวิ้งว้าง ไร้ขอบเขต เป็นการฝึกเตรียมตัวตายไปด้วยพร้อมๆกัน เวลาเราจะตายเราต้องทิ้งขันธ์ ทิ้งรูปนามขันธ์ห้า คือดินน้ำลมไฟให้เป็นธรรมชาติไป จิตบริสุทธิ์หลุดเป็นอิสระจากขันธ์ ไม่กลับไปเกาะเกี่ยวกับขันธ์ ให้เกิดเป็นภพภูมิใดภพภูมิหนึ่งใน 31 ภพภูมิอีกต่อไป อยู่กับความว่าง เวิ้งว้าง ไร้ขอบเขตไปเรื่อยๆ สบายๆ ประโยชน์ที่เราจะได้รับอีกประการหนึ่งคือ จิตว่างเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ที่เป็นบารมีธรรม จะกลับมาทำหน้าที่ชำระอกุศลวิบาก และอนุสัยกิเลส ที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานของเราให้เบาบางลง นอกจากชำระจิตใจแล้ว ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งคือ ชำระร่างกายของเราให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วย ธรรมชาติที่บริสุทธิ์เป็นที่พึ่งอันเกษม เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด และเป็นอิสระจากความทุกข์ ความทุกข์จะไม่สามารถเข้ามากล้ำกลาย ในเนื้อของความบริสุทธิ์นี้ได้เลย ใส สะอาด ผ่องแผ้ว บริสุทธิ์ บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสงบระงับแห่งสังขารเป็นสุข นิพพานังปรมังสุขขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เป็นบรมสุข เป็นสุขนิรันดร์ ที่อยู่เหนือทั้งสุขและทุกข์ นิพพานังปรมังสูญญัง นิพพานว่างอย่างยิ่ง สะอาด สว่าง สงบ ไร้อารมณ์ ไร้ที่ตั้ง ไร้มลทิน เปรียบประดุจความว่าง ดื่มด่ำ ซึมซับกับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ใครที่พร้อมจะหลับ ก็หลับไปเลยนะคะ ไม่ต้องสนใจเสียงนี้แล้ว หลับไปเลยค่ะ หลับให้สบาย เป็นการฝึกเตรียมตัวตายทุกคืนก่อนนอน เมื่อถึงเวลาจะตายจริง เราจะทิ้งทั้งหมด ทิ้งขันธ์ ทิ้งสรรพสิ่ง ทิ้งให้หมด ไม่ต้องห่วงหาอะไรอาวรณ์กับสิ่งใด หรือผู้ใดอีกต่อไป ไปแบบดับไม่เหลือ ไม่เหลือเชื้อที่จะทำให้กลับมาเกิดอีกแล้ว หลับไปเลยนะคะ หลับให้สบาย ธรรมนิทรา ราตรีสวัสดิ์ค่ะ